มีเด็กคนหนึ่งนะครับ เด็กผู้หญิงหน้าผมเดินตัดหน้าผมอยู่ดีๆเขาตัดแบบตัดหน้าเลยทางรถผมเลยเหมือนเหมือนผมก็ตกใจตอนนั้นมันแบบ ตกใจจนทำให้ผม บิดแบบสุดปอกเลยอะสุดแบบสุดปอกแฮนด์เลยอะแบบบิดแฮนด์แบบบิดไปเลยจนทำให้ผมเนี่ยขับรถไปชนน้องเขาแบบ ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมสู่ช่อง Note Station อีกแล้วครับผมก็วันนี้นะครับมีเวลาว่างนะครับผมก็จะกลับมาลงคลิปให้ทุกท่านได้ดูเช่นเดิมนะครับวันนี้นะครับอาจจะไม่ใช่รีวิวไม่ใช่ร้องเพลงไม่ใช่ทำอาหารไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นนะครับแต่วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่า เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับตัวผมเองนะครับผมก็คือเรื่องของประสบการณ์ที่ผมรถล้มนะครับผมก็คือรถมอเตอร์ไซค์ล้มน่ะว่าเป็นยังไงก่อนจะไปรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปรับฟังรับชมได้เลยครับผมก็คือไปชมกันนะครับผม อย่างที่ผมเกริ่นไว้ต้นคลิปว่าผมเคยรถล้มนะครับผมถ้านับไม่ผิดนะครับก็ประมาณห้าครั้งได้นะครับแต่วันนี้ผมจะยกมาแค่สองครั้งเด็ดๆที่ผมรู้สึกว่าแม่งสุดๆสำหรับผมแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะทำไว้สอง อี พี นะครับก็คือครั้งแรกคือที่ผมจะเล่าในนี้ส่วนครั้งที่สองผมจะเล่าเล่าไว้ใน อี พี ที่สองนะครับเฮ้ยนะครับผมตอนนั้นน่ะเมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้วนะครับตอนที่ผมอยู่ประมาณป หกอ่าไม่มีคนฝึกให้ก็เป็นคนที่บ้านนี่แหละฝึกนะครับผมให้ผมฝึกขับดูนะครับมอเตอร์ไซค์ที่ผมขับตอนนั้นก็เป็นยี่ห้อ Yamaha อ่ารุ่น Spark Nano นะครับผม หนึ่งร้อยสิบ ซีซี เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ตรงนี้นะครับผม นี่นะพอฝึกได้สักพักหนึ่งนะครับที่บ้านก็เหมือนให้ผมลองขับไปตลาดดูขับไปที่ไหนดูขับไปแบบออกนอกบ้านดูนะครับผมแต่นะครับที่ที่แรกที่ผมขับไปก็คือตลาดเป็นตลาดนัดแถวบ้านนะครับผมก็เหมือนตอนแรกอะก็ขับไปปกติไม่มีอะไรนะไม่มีเหตุการณ์อะไรที่มันแปลกนะครับจนนะครับผมขับไปในซอยแถวบ้านนะครับผมเจอนะครับผม เจอเด็กนะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้ขับไปคนเดียวนะครับก็มีคนที่บ้านมีซ้อนท้ายไปด้วยนะครับผมก็เหมือนแบบให้คอยดูคอยดูอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมก็ยังไม่กล้าขับเองเพราะตอนนั้นผมก็ตัวไม่สูงเท่าตอนนี้นะครับตัวเตี้ยมากนะครับก็ยังขับก็ต้องขับรถก็ยังต้องเหมือนเอาเท้ายันแบบยันขายังไม่ถึงนะครับผมก็อ่าเหมือนผมขับรถไปในซอยซอยซอยนึงแถวบ้านนะครับก็เป็นเหมือนทางไปตลาด นะครับผมทางไปตลาดนัดแถวบ้านนะครับเหมือนตอนแรกผมขับไปแบบช้าๆแล้วนะพยายามช้ามากๆแล้ว คือเหมือนผมขับแบบ พยายามแบบให้มันเบาเบาที่สุดก็คือขับไปเรื่อยๆใช่ไหมพอขับไปถึงจุดที่ผมมันจะเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันผมก็รู้แล้วว่าตรงเนี้ยมันมีเป็นซอยบ้านคนผมก็พยายามชะลอรถแบบชะลอมากๆทุกคนแต่มันก็ไม่พ้นนะครับผมก็มีเด็กคนหนึ่งนะครับเด็กผู้หญิงหน้าผมถ้าจำไม่ผิดผมคิดว่าน่าจะอายุประมาณขวบถึงสองขวบหรือว่าสามขวบนี่แหละผมก็ไม่ไม่รู้ได้เนาะก็เหมือนแบบเขาก็เล่นน้องเขาอะเล่นอยู่แถวๆบ้านนะครับเป็นเด็กผู้หญิงใช่ไหม ก็เหมือนเล่นแบบเล่นกับคนที่บ้านเขาหรือผมไม่รู้ว่าเป็นผู้ปกครองหรือว่าเป็นใครนะก็ให้ฝึกให้ฝึกเดินอะไรอย่างนี้นะครับผมรู้สึกว่าเขามันผิดนะเพราะว่าเขาเหมือนปล่อยเด็กออกมาถนนแบบที่คนเขาขับผ่านบ่อยๆแบบออกมาตรงเลนเลยอะตรงที่ผมขับเลยอะเออจนทำให้ผมแบบแรกผมก็ชะลอแล้วเพราะผมก็เหมือนเห็นเห็นแล้วว่าน้องคนนี้เดินออกมาผมก็พยายามชะลอแล้วนะครับแต่ผมผมคิดว่าเขาควรจะแบบเหมือนจะควรเห็นเห็นรถแล้วใช่ไหมควรเห็นรถแล้วก็ควรเอาน้องเขาเข้าไปในบ้านแต่แต่เหมือนเขาเขาก็ไม่รู้ประสีภาษาอะไรเหมือนก็แบบปล่อยเดินนะครับจนผมก็ขับมาเรื่อยๆใช่ไหมแล้วเหมือนน้องเขาขับเอ้ยไม่ใช่น้องเหมือนน้องเขาก็เหมือนเดินเดินตัดหน้าผมอยู่ดีๆเขาตัดแบบตัดหน้าเลยอ่ะแบบเดินมาแบบขวางทางรถผมเลยเหมือนเหมือนผมก็ตกใจตอนนั้นมันแบบมันทำให้ผม บิดแบบสุดปอกเลยอะสุดแบบสุดปอกแฮนด์เลยอะแบบบิดแอนแบบบิดไปเลยจนทำให้ผมเนี่ยขับรถไปชนน้องเขาแบบผมจำได้เลยเหตุการณ์คือเหมือนแบบมันเข้ามาในสมองผมเลยคือแบบ ชนปุ้งแล้วแล้วน้องตัวน้องเขาก็กระเด็นไปข้างหน้าแล้วส่วนรถผมเองนะก็พุ่งเข้าไปในป่าหญ้านะครับทุกคน ซึ่งมันทำให้ผมรู้สึกว่ามันแบบ ตอนนั้นคือผมในใจคือผมคิดอย่างเดียวเลยคือแบบโอ้โหไอ้เหี้ยแบบคือน้องน้องจะเป็นอะไรหรือเปล่าวะกูจะกูจะแบบเสียเงินหรือเปล่าวะกูจะเป็นอะไรเปล่าวะคือแบบคิดในใจคือแบบขออย่างเดียวอ่ะคือขอให้น้องเป็นอะไรเพราะว่าถ้าน้องเป็นอะไรผมคือผมผิดเต็มๆอ่ะเพราะเพราะว่าผมเองก็ไม่มีใบขับขี่ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็มันผิดนะครับแต่ว่าถ้าถามในมุมของผมคือโอเคผมผิดนะครับเพราะว่าผมไม่มีใบขับขี่แต่รวมๆแล้วอ่ะน้องเขาก็ผิดนะครับเพราะว่าน้องเขาก็เหมือนแบบผู้ปกครองเขาก็ไม่ได้ดูว่ามีรถหรือมีอะไรออกมาผ่านมาหรือเปล่าเขาก็ให้น้องเดินปกติทำให้แบบเหมือนรถผมก็ชนน้องเขาแล้วแบบมันก็หลังจากนั้นนะครับก็น้องถามว่าน้องเขาเป็นไรไหมก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับก็แค่เหมือนแบบถลอกนิดหน่อยนะครับแต่ตอนนั้นอ่ะคือผมคิดในใจอ่ะคือมันมันไม่ผมคิดว่ามันไม่ได้แค่เจ็บภายนอกผมคิดว่ามันต้องเจ็บภายในเพราะว่าอ่าผมขับมามาก็เร็วพอสมควรเพราะว่าเหมือนแบบ แต่ตอนแรกอ่ะผมก็ไม่ได้ขับเร็วถึงขั้นแบบโอ้โหบิดเป็นร้อยนะครับก็ผมเห็นว่ามันเป็นเขตชุมชนผมก็เลยขับช้ามากๆแล้วนะครับแต่มันรู้สึกด้วยความตกใจของผมเองเนี่ยผมก็เลยเร่งสุดคันเร่งเลยแล้วมันก็ชนเหมือนชนน้องนะครับชนน้องแล้วน้องก็กระเด็นไปข้างหน้านะครับทำให้แบบรู้สึกว่ามันใจหายเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยไม่กล้าขับมอเตอร์ไซค์หลายเดือนเกือบปีได้นะครับทำให้ผมทำใจสักพักจนทำให้ผมกลับมาขับได้นะครับผมโอเคประมาณนี้ละกันนะครับเรื่องของอุบัติเหตุนะครับประสบการณ์เกี่ยวกับตัวผมเองที่ผมรู้สึกว่ามันแบบสะเทือนใจสำหรับผมมากๆเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็ก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับทุกคนอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมก็คลิปนะครับไม่ได้มีแค่ อี พี เดียวเดี๋ยวผมจะทำไว้สอง อี พี ก็คือเรื่องที่สองนะครับก็ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็ อย่าอย่าพลาดนะครับผมคลิปต่อจากนี้ก็คือเป็นคลิป อี พี ที่สองโอเคประมาณนี้ละกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อีกครั้งด้วยนะครับผมก็ ใครที่ชอบนะครับก็ขอบคุณนะครับใครที่ไม่ชอบก็ขออภัยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ